ระวังทำพนักงานลูกรักซวยโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้แปลกเลยครับ พนักงานเก่งทำงานรู้ใจขยันขันแข็งมักจะเป็นลูกรัก และมักจะซวยซวยเพราะอะไรครับ โดนพนักงานคนอื่น อิจฉาหมั่นไส้ โดนรังเกียจว่าขยันเกินหน้าเกินตาทำให้คนที่ไม่ขยันถูกตำหนิไปด้วยความจริงเรื่องนี้ครับ มันก็มีหลายองค์ประกอบนะ จากกรณีที่ลูกรักโดนหมั่นไส้เพราะอาจจะไปชมต่อหน้า เกินหน้าเกินตาให้คนอื่นหมั่นไส้ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าพนักงานคนอื่นเนี่ยไม่เชื่อไม่เห็นเหมือนอย่างที่เจ้านายได้รับข้อมูลได้เห็นความเก่ง เพราะฉะนั้นท่านสร้างตัวชี้วัดที่มีประสิทธิภาพ การประเมินจัดเกรดวัดผล เพื่อจะได้พิสูจน์ไปเลยว่าพนักงานคนนี้เกรดอะไร และมีการประเมินพนักงานคนอื่นที่ไม่ได้เขาจะเห็นการประเมินของตัวเองวงเล็บนิดนึงนะครับ การประเมินควรจะต้องการประเมินแบบมีประสิทธิภาพจริงๆ อย่าไปใส่เลย 1 2 3 4 5 มันวัดอะไรไม่ค่อยได้หรอก แล้วมันจะเป็นตัวหลอกฉะนั้นเองเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วยให้พนักงานลูกรัก อย่าเป็นการที่ต้องโดนพนักงานคนอื่นรังเกียจเลย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พนักงานลูกรัก พยายามโชว์ศักยภาพตัวเอง ในเวทีเช่น การประชุมต่างๆ present ให้เป็นที่ประจักษ์เลยว่าที่เจ้านายรักมันเป็นเพราะอะไรสำคัญที่สุดทุกคนครับเป็นลูกรักได้ องค์กรครับอย่าลืมครับทำให้เห็นว่าเป็นลูกรักแล้วมันคุ้มยังไง เพื่อทุกคนอยากที่จะขยันทำงานกับองค์กรและจะโตต่อไป
สนใจอบรมหลักสูตรปั้น HR สู่มือขวา CEO เพื่อการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ลงทะเบียนใต้คอมเมนต์ ด่วนจำนวนจำกัด